พี่น้อง อัน มื้อนี้ตามจริงอ่ะจะได้บินไปหาองค์ปู่อยู่อัน ฮ่องกง เครื่องบินกระจองแล้วยังกระจองแล้ว สงสัยองค์ปู่ท่านบ่ท่านดอกว่าอนุญาตให้ไป อันโรงแรมกระจองแล้วยังกระจองแล้วพายุไต้ฝุ่นทอร์นาโดยังบุกเฮอริเคนยังบุกเข้าไต้หวันเอ็นฮ่องกง สรุปว่าบินบ่ได้ ห้างกับปิดฮ่องกง บัตรยังกับปิดเบิด หลวงปู่ท่านบ่ให้ไปท่านว่ามึงอยู่หันล่ะอยู่เมืองไทยนั่นล่ะ คือไอ้บูหรือเป็นยอนอีห้านี่บู อีหลวงปู่ไง ไปไทยก็มีแต่อุปสรรค ที่ไปสุราษฎร์กับบ่ได้อันบ่มีใบอันนั้นนี่
ไปเล่ากันเรื่อง
ที่ไปญี่ปุ่นก็ได้ซื้อตัวอัน คนละไฟบิน
ไปสิงคโปร์กับติดต่อมอไปเล่ากันเรื่องว่าประชาชน
ย้อนอีดวงกุดใหญ่นี่ล่ะ ถ้าเอิ้นอีน้ำตาลถ้าอีเอิ้นอีดวงกุด หมู่ก็เลยกุดไปน้ำซาก็เลยมาเอาเอาอย่างดอก ตอนนี้อันเอมิเรตกับบรัวเขาจะไหนแต่ว่าโทรไปทางฮ่องกงแล้วว่าตลาดตะลีร้านอาหารอะไรทุกอย่างปิดหมดเพราะว่าพายุเข้าเกาะฮ่องกง แปลว่า
ไม่ได้ไปนะคะ
เราก็อยู่นี่แหละ
มอมอแม่แม่
อยู่กับฮ่องเต้นี่แหละ
โอเค
โอ้ยพี่น้อง ไปบินบินอย่างอย่างที่วันเกิดสองงานสองมือติดวันเกิดเจนี่ได้บนสดชื่น ฮอดบ้านบ่อยสิริชัยมือขึ้นฟงวันเกิด
นันนน
นานุ่น มือนี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไม่ของฉันเนี่ยฉันก็ต้องมาซอยเหลือพวกเธอที่เธอหูบออันนี้อันใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นชีส
ว้าว
ชีสพาย ใส่มัทฉะองุ่น และ
อันนี้คืออะไรนะ องุ่น
ใส่มัทฉะเป็นชีส
องุ่นไม่ใช่องุ่นธรรมดานะทุกคนองุ่นนำเข้าจากแอฟริกาใต้เลยนะนี่ บาสก็จะได้กินพี่น้อง อุ้ยน่าอร่อยมากเลยดูสิ อุ้ยพี่น้องมึงนี่มึงนี่อันน่าอร่อยมากเลยดูสิอุ้ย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  อันนี้ชิ้นแรกนะชิ้นเท่าไหร่ตัวเอง
หนึ่งร้อยห้าบาท
หนึ่งร้อยห้าบาทเองทุกคนได้องุ่นแบบจุกๆคือขายถูกใจก็ขายชิ้นละหาร้อยเขาขายจากสี่ชิ้นเท่ากับบัตรเมียนอน
เมียน
อุ้ยทุกคนน่าอร่อยมากเลยเนี่ยอยาก เมียภูมิใจนำเสนอมากเลยมีแค่สี่ชิ้นใช่ไหม
ใช่
เหลือแค่สี่ชิ้นนะครับเป็นเค้กตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับสายเค้กเนี่ยไม่อยากให้ ให้พลาดเลยพี่แมวซื้อเอาหนุนหน่อยสิ
ค่ะ
เร็วเอาหนุนชิ้นหนึ่งแล้วก็ชิมแล้วก็บอกรสชาติด้วยเป็นยังไงกูสร้างสั่งอันมูเค้กนี่ดอกไม้นี่กูกินดอกไม้ว่าเป็น
ค่ะ
อันนี้คือเค้กใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคอ่ะอ่ะชิ้นต่อไป
เป็น เค้กเค้กสตรอเบอรี่
เป็นเค้กสตรอเบอรี่เลยเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยมันว้าวมากเลยจอช
แล้วก็อันนี้จะเป็นบลูเบอรี่ crumble
บลูเบอรี่ crumble ผอมลงครับน้ำหนักลงประมาณสามขีดนี่แหละอันนี้ก็ไม่นี่อันนี้โอ้ my god อันนี้คืออะไรสตรอเบอรี่เหรอแยมใช่ไหม
แยมสตรอเบอรี่
เวลากินก็ต้องออนลาดใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคทุกคนมาพี่น้องมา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 อุดหนุนซอยกันแน่ใครก่อเงินไปซื้อเลขอยู่ ใครก่อถือเรียกน้อยตัวอยู่ถือเรียกน้อยตัวเขาโทษตัวเจ้าตัวเสาตัวแรงเจ้าบริอิ่มปากอิ่มท้องเด้อเจ้ากินเค้กนี่กินอัดทานหัวใจไปนี่ให้มันได้มีความคิดความอ่าน ซื้อกินเนี่ยมันยังอิ่มท้องอิ่มใส่ สวัสดีคุณแบมแบมนะครับผม น้ำหนักลงครับน้ำหนักลงหนึ่งกิโลครับ ลงหลายแถว อ่ะพี่แมวมากินให้ดูหน่อยพี่ก็จะบอก เอฟ ซี ว่ากินให้ดูหน่อยแล้วก็รีวิวรสชาติด้วยนะ
มีอร่อยจังเลย
ตอแหลมากอ่ะเร็วๆอ่ะกินให้ดูหน่อยแม่อ่ะกิน
ยังไม่กิน
ดูดู texture มันก่อนนี่นะอันนี้เอาเอาดอกไม้ออกได้ไหม อันนี้สาวอ้วนชวนชิมของเรานะชื่อรายการนะทุกคนสาวอ้วนชวนชิมโดยเจ๊แมวนะครับอ่ะชิม มันต้องเอาก่อนนั้นออกก่อนไหมแม่กระดาษออกก่อนไหม
เอาออกเป็น
เอาไม่ออกเหรอ
ใช่ไม่งั้นมันจะเละ
เธอเคยกินเค้กไหมนี่แม่ดูยากดูลำบากเนาะฝาก ฝากไม่จะไม่กิน สาวอ้วนชวนชิมนะครับรายการใหม่ของเรานะทุกคน เออนี่คืออย่าง
อร่อยมาก
อุ้ยตอนแหละ
องุ่นอร่อยมาก
ก็นำเข้าจากแอฟริกาใต้ ดูนะครับดูจากหุ่นหุ่นของคนชิมเราก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะ บอกแล้วว่ามันอร่อยเหลือแค่สามชิ้นนะทุกคน มาอุดหนุนซอยข่อยเนี่ยพี่น้องข่อยว่ามีเงินจ่ายค่าแรงพนักงานเราเด้ได้ไรออกเราคนหนึ่งนี่ จะไปสีอยู่สองคนเด้ บอสผอมลงไหม ดูไม่มี ไม่มีพุงเลย มีอยู่ ไม่ผอมลงหรอกทุกคน มีข้างหรือเปล่าวะต้องเป็นข้างบอ โอ้ยโชว์สิโชว์สิแพ็ค น้องไหมไทยเรนู ไหมไทยเรนูสวัสดีครับน้องไม้ว้าย ดาราเด่นนี่ น้องไม้นี่ รู้รู้จักน้องไม้ไทยเรนูไหม ที่อยู่ไอ้นครพนมที่เป็นนักร้องตัวนี้อยู่คำผุนถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมพี่พูดถูกไหมนี่
อืม เค้กอร่อยมากเลย อร่อย รสชาติ
เออเรามีวิธีการที่จะให้แบบนมธรรมดากับนม oat milk นี่ mix กันแล้วก็แบบเอามาชงอย่างนี้มีไหมมันได้ความนัวนะ
มันก็มีนะครับ
เพราะว่าบอสสังเกตว่าไปกินอยู่กรุงเทพอะรสชาติมันแบบนี้เขามา mix กันเอามาผสมกันไหม อย่างละครึ่งครึ่งไม่เธอ เธอเคยกินแต่กาแฟนกแก้วเธอจะไปรู้อีหยัง กินกาแฟเนี่ยหายแล้วเหรอยังไม่หายครับแต่ว่ามันปวดถุงยาเต็มรถเลยแต่ว่าเราต้องมารีวิวกาแฟให้ให้ดูนะครับอันนี้คือลาเต้นะครับไอซ์ลาเต้ผสม oat milk นะครับแก้วเท่าไหร่นะ ร้อยยี่สิบ
ร้อยเดียว
หนึ่งร้อยบาทจริงเหรอทำไมไม่ขายแก้วละห้าร้อยขายจะหาแก้วกับกลับบ้านเมื่อนอน
แต่มีคนกินตามบอสด้วยนะว่า
ใช่เธอต้องเธอต้องแนะนำเลยว่าต้องกินนม
บอสแนะนำ
oat milk เท่านั้นมันจะนัวมาก นะครับทุกคนการกินกาแฟนี้เราต้องกินแก้วละห้าร้อยบาทนะครับเพราะว่าเราไม่มีปัญหาเรื่องเงิน ยังไม่หายป่วยนะครับแต่ต้องมาร้านกาแฟนะครับของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปไหว้พระ ไปสวดมนต์ไหว้พระจะบนบนนี่ยังไหวบัว ไปไหว้พระที่ฮ่องกงสนมนาเทวดาว่าเป็นใจกุศล อยู่ที่ฟินแลนด์คาเฟ่นะทุกคนนะนี่บาริต้าเหลือสองคนนะไม่มีเงินจ่ายไม่มีเงินจ่ายค่าแรงแล้วนะต้องเหลือสองคนนะฉะนั้นทุกคนต้องมาอุดหนุน ร้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับมาอุดหนุนหลังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อเรามีเงินจ่ายค่าแรงลูกน้องเราเด้อพี่น้อง ฝากถึงบอสโกกิด้วยนะที่นั่งยังเหลือเยอะอยู่นะฝากถึงบอสโกกินะครับให้มาร้านทุกวันแล้วก็มาไลฟ์สดทุกวันนะ ศูนย์ นี่นะครับมันมืดเพราะว่าเขาโอ้ต้องเปิดออกเพราะมันร้อน มันร้อนมากเลยเราต้องใช้ม่านนะครับร้านบักงามบักใหญ่บักโตสู บ่ได้เด้บ่ได้เด้ ตอนนี้อยู่กันสองคนอย่าลอยกินกันนะลูก
มันร้อยดอก
นี่เค้กนะ นี่เค้กนะทุกคน ฝากมาสื่อเนี่ยขอมีเงินจ่ายค่าแรงลูกน้องเรายี่พอยี่แม่ข่อยเอ้ย เขาใส่มาเห็นยังข่อยกับเฮ็ดให้เขาสุยาง พี่โนจะต้องออกไปไล่สดอยู่ร้านกาแฟดูดูเด้เพราะว่าลูกค้าเขาก็จะได้เห็นว่าร้านเขามีเค้กมีหยังมา ข่อยนะบ่ค่อยได้อยู่คุณคำเบา